กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณแม่ปุกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ปุกฝันว่าน้ำท่วมบ้านค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ปุกก็เลยขึ้นไปเอาของลงมา พัดขึ้นไปฮอดบ้านค่ะท่านผู้ชมน้ำพัดลดลง บ่มีน้ำเลยค่ะท่านผู้ชม พัดแนมลงไปเบิ่งพื้น เห็นเงินค่ะท่านผู้ชม กองเต็มพื้นเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีผู้หญิง ยื่นเงินให้คุณแม่ปุกค่ะท่านผู้ชม แล้วคุณแม่ปุกจะได้เลขดีเลขเด็ดเลยนะคะเนาะไปรับชมกับคุณแม่ปุกพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะไปรับชมรับฟังกับคุณแม่ปุกพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับแม่ปุ๊ก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สั
บ
แม่ปุ๊ก
วัสดี
ครับแม่
สวัสดีค่
ค่ะแม่
ปุ๊กครับสวัสดี
ะ
ปุ๊กค่ะ
ครับ
แม่ปุ๊กฝันแม่นครับ FC โค้งสุดท้ายครับงวดวันที่1กันยายนพศ2566ครับ เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับโค้งสุดท้ายแล้วครับคุณแม่ฝันแนวไหนครับ
ค่ะ ก็ตั้งแต่เล่าความฝันเที่ยวแรกก็มาฝันอีกว่าน้ำท่วมบ้านเจ้าของ
น้ำท่วมบ้าน
จ้ะ
เที่ยวแรกในฝันเห็นแมวออกลูกอยู่ในบ้าน
เห็นแมวไปออกลูกจ้ะ จ้ะ
ครับผม
บ้านนี้ก็เลยมาฝันอีกว่าน้ำท่วมบ้านเจ้าของกำลังสิขึ้นไปเก็บสิ่งของลงมา
ครับ
เอาหนีน่ะ
ครับ
น้ำก็ลดพรวดลงเลย
ว้าย
บาดนี้แนมน้ำพื้นนี่มีแต่เงินแบงค์ร้อยแบงค์20แต่ว่าเขาพับเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ครับ
ก็เลยจกเบิ่งเงินเจ้าของว่าเงินเจ้าของเหียบ่ก็ในถุงก็เต็มมีแต่เงิน
ครับโอ
ก็เลยว่าหรือบ้านเลขที่เจ้าของบ่
้ ครับ
227นั่น
บ้านเลขที่227
จ้ะมันก็เข้ากับเที่ยวก่อนที่ว่าฝันว่าแมวออกลูกนะจ้ะ
ฝันว่าแมวออกลูกอยู่ในบ้านเนาะครับ
จ้ะแล้วมีคนย่างมาบาดนี้เดเงินให้ เอาเงินนี่ว่าซั่นเอาไปซื้อของว่าซั่น
ครับ
ก็เลยเดมือไปเอา มีแต่เหรียญห้าสามเหรียญจักสิแปลเป็นจั่งใด
เหรียญห้าอืม
เหรียญ 5 บาทสามเหรียญใส่มือสิไปซื้อหยังน้อก็คิดอยู่เงิน
เหรียญห้า แม่นไผล่ะเอามาให้ครับเงินเหรียญห้า
ผู้หญิงย่างเอามาให้เอาเพิ่นว่าเอาเงินไปซื้อของเพิ่นว่า
รู้จักกันบ่เป็นผีหรือคน
ก็บ่รู้จักได้คนหรือผีบ่รู้
ครับผม
แต่ว่าเงินเจ้าของหั้นก็หลายอยู่แล้วแต่เพิ่นเอามาให้นั่น แค่15 บาทหั้นน่ะเหรียญห้าสามเหรียญเรียงกันเลยในฝ่ามือนั่น
อืม ครับ
ครับ
จักสิแปลเป็นจั่งใด
เหรียญห้ามันก็15 บาทแล้วครับสามเหรียญ
แม่นอยู่ค่ะก็คิดจั่งซั้นอยู่
เนาะครับ คันถ้าแม่นสามนี่ก็สามอยู่แล้วมันสามเหรียญ
จ้ะ
315นะครับ หรือว่า53 ก็ได้
53 จ้ะก็แม่น
ครับ คันถ้าเอาตรงๆครับก็315ไปเลย
แม่นจ้ะเพราะว่ามีสามเหรียญเนาะเงินก็ 15 บาท
เนาะเป็นเลขงาม ครับมันมีสามเหรียญ 15 บาท
ค่ะ
แล้วก็บวกกับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ก็ยังย้ำตัวเก่าอยู่ที่ว่าแมวออกลูก227
คันถ้าฝันเห็นบ้านเลขที่นี่มักจะถูกแม่นบ่ครับแม่ปุ๊ก
ออกเลยล่ะ ตรงๆเลยล่ะคันฝันเกี่ยวกับบ้านกับหยังนี่
ครับ ฝันยามใดบ่พลาด
บ่พลาดจักเทื่อ
ครับผม FC นั่นเห็นบ่
จังว่าฝากไว้เด้อวิกนี่มันหามันเข้าอีกเนาะค่ะ
ครับผมแม่นครับ
ก็บ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟังออกคลิปแต่มีแต่ซื้อเอาเองถือเทื่อละ20
ครับ
30 แนวเงินบ่มีเนาะ
ครับ ครับนี่ล่ะงวดนี่ล่ะจัดหนัก
บางหันก็ ค่ะจังว่า สิลองเบิ่งอยู่บ้านเลขที่เจ้าของกับเพิ่นเอาเงินมาให้คงเป็นโค้งสุดท้ายแหละ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผมยาวบ่
ยาวอยู่ค่ะใส่ผ้าถุงใส่เสื้อสีขาว
นั่น โอ้นี่นี่ล่ะนี่ล่ะเป็นดวงวิญญาณ
แต่ว่าเงินเจ้าของก็บักหลายหั้นนะเพิ่นเอามาให้แค่15บาทเอาไปซื้อของพุ่นแหละแต่ว่าก็ต้องเอา
ครับ
เพราะว่าน้ำท่วมเงินมีแต่ใบแดงๆกับอันนี้ใบร้อยกับใบ20
แล้วก็เงินพับเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
แม่นเงินน่ะพับเป็นสี่เหลี่ยม จกกระเป๋าก็มีแต่เงิน
อืม ครับ
จังว่าจักสิแปลเป็นอิหยัง
เอาก็ เอาตัวนี้ล่ะ เอาตัวที่เพิ่นให้15บาทนี่เนาะเป็นตัวเลขงาม
ค่ะเป็นตัวเลขงามอยู่เพราะว่าเงินเนาะเพิ่นเอามาให้แล้วเด้
ครับผม ครับ ถือว่าได้โชคซุ่มเย็นแล้วเนาะครับน้ำท่วมแต่ก็บกลงรถ
ค่ะ น้ำก็ท่วมแต่รถลงขวดโลดว่าสิขึ้นไปเก็บของ
แต่หนึ่งนี่น่าจะมีได้คันถามแม่น้ำนี่เนาะ มันหนึ่งมันก็ 1 1 5นี่ล่ะเนาะ
หนึ่งก็สิหนึ่ง หนึ่งหาหั่นตัว
ครับอ้อมมาใส่ของเจ้าของนี่ล่ะครับ
ก็อ้อมใส่ของเจ้าของค่ะ
ครับแม่นครับแม่ปุกแม่นๆๆๆ
ค่ะ เลขแมวก็ที่จื่อไว้บอกคลิปก่อนกับ14เคยออก
ครับ
ที่เราก็เว้าไว้143แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขของแม่ปุก เลขแมวออกลูกอยู่ในบ้านฝันเกี่ยวว่าแมวออกลูกสามตัวเนาะครับ
ค่ะตอนนั้น
ครับแล้วก็มาฝันว่าน้ำท่วมบ้านบ้านเลขที่ครับคนเอาเงินมาให้15บาทครับ
ค่ะ
ก็ให้ FC คอมเมนต์มาบอกเบาแอมเราทงนำครับใต้คลิปเนาะครับเนาะแปรซอยกันครับแปรซอยแม่ปุกของเฮาครับ
ค่ะ
คุณแม่เป็นผู้ที่มีโชคลาภคันถ้าฝันแนวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะคันฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่แฮ่งออกตรงๆเลยเกี่ยวกับบ้านเจ้าของ
ครับนี่ล่ะอุ้ยสุดยอดสุดยอดตัดเลน2772ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ขอให้ถูก
22หมู่นั้นเนาะค่ะ
ครับผมแม่น ขอให้ถูกลอตเตอรี่กับแม่ปุกของเฮาครับ คุณแม่เพิ่นก็เป็นผู้ที่ มีเส้นฝันดีบ่แพงตัวเลขครับซอยเหลือชาวบ้านด้วยกันให้รวยนำกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆครับที่ให้ตัวเลข FC ของบ่าวแอมเราทงกับทีมงานเนาะครับเนาะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณครับแม่ปุ๊กสวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะแม่
บครับผม
ขอบคุณค่ะแม่ปุ๊ก
ปุ๊กขอบคุณค่ะ นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ปุกค่ะท่านผู้ชม รอบแรกที่มาติดตามคุณแม่ปุกนั่นแมวเนาะคะเนาะแมวไปออกลูกอยู่บ้าน ของคุณยายค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่5757รอบนี้คุณแม่ปุกฝัน ฝันว่าน้ำนั่นท่วมบ้าน บ้านเลขที่คุณแม่ปุกกับบ้านเลขที่227 227แล้วก็มีคนยื่นเงินมาให้เหรียญหาสามเหรียญก็เลยตีให้เป็นเลข315 315แล้วก็เลข143นั่นเป็นรอบแรกที่มาติดตามคุณแม่ปุกเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่ปุก ประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ